เรามาดูพร้อมกัน
เรา
แล้วก็ reaction ให้เห็นกันเลยว่าเป็นอย่างไร
ตื่นเต้นไปพร้อมกัน
วันนี้เป็น
เป็นมอนอะไรเงี้ย
<laughs>
จากตัวอย่างเนี้ย CG แม่งอลังการมากๆ
นี่มาก
ยังไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องมันเล่าอะไรเป็นหลักนะ สวัสดีครับนี่อาร์ตี้ครับ
สวัสดีครับ พี่โจ๊กครับ
นุ่นเกต
ตรงจ้ะ
อ่ะวันนี้มาเจอกับพวกเราแก๊ง 3-4 คนในเพจภาษาหนังนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง reaction trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะดูตัวอย่างไปพร้อมกับพวกคุณ
เออ
หลายๆคนเริ่มชินกับเราแล้วนะ
<laughs> ชินเลยเหรอ
บางคน แรกๆคนไม่เข้าใจเรา
อ่า
ว่าทำไมมึงไม่รู้เรื่องส้นตีนที่อะไร หาข้อมูลสิครับ นั่นดูมาก่อนไหมค่อยมาเล่า เราไม่ได้มาเล่า ตัวอย่างหนังนะ เราไม่ได้มาเล่าเรื่องย่อหนังเรา
เรามาดูพร้อมกันแล้วก็ reaction ให้เห็นกันเลยว่าเป็นอย่างไร
ตื่นเต้นไปพร้อมกัน
วันนี้เป็น
เป็นมอนอะไรเงี้ย
<laughs> งงๆ
เฮียมาจากพระประแดงเหรอ
อันนี้เป็นซีรีส์ครับใน Netflix
อ๋ออันนี้ซีรีส์
เป็นซีรีส์พี่ ดาวซานถี่อุบัติการณ์สงครามล้างโลก
มันแปลมาจาก T Problem T Body Problem ได้ไงวะ
Three Body Problem คือชื่อหนังสือเลย
ชื่อหนังสือ
ชื่อหนังสือเลย
อ๋อ
ชื่อหนังสือภาษาอังกฤษก็คือ Three Body Problem อยู่แล้วแล้วชื่อหนังสือภาษาไทยก็เป็นชื่อนี้เลยพี่
ดาวซันที
ใช่ใช่
แล้วดาวซันทีคืออะไร
เป็นนิยายจีนเป็นนิยายจีน
แต่เป็นนิยายจีน
อ๋อ
เป็นนิยายจีน
ชื่อจีนชื่ออะไร
ดาวซานถี่
ชอบดู เรารู้สึกหน้า
I have to tell you something.
มันเข้าง่ายเนี่ย
อ๋อเพราะเราใช้บ่อย interface มันคล่องมือ
Something insane.
interface ดีกว่าพวกดิสนีย์พวกอะไรเงี้ย
อืม ไวด้วยนะไม่แบบไม่หน่วง
ไอ้เหี้ยคนผูก คอตายตรงเสา
About all of us.
ตรงไฟตะแกะ
ใช่อ๋อเออ
อ้าวนิยายจีน
It started a long time ago.
นิยายจีนพี่
หน้าฝรั่งมาเลย
มันฝรั่งทำไง
อ๋อ
Back in 1977,
คือเหมือน
they detected a sequence.
นักวิทยาศาสตร์ฆ่าตัวตายมาทีละคนทีละคนอ่ะ
Called it the wow signal.
ฆ่าตัวตายทำไมวะ
นี่อ่ะ
What's it say?
Three Body Problem อ่ะ
อกหักหรือเปล่าติดยาหรือเปล่า
จริงเหรอ
ติดหนี้หรือเปล่าเฮ้ยเหี้ย
ผู้สร้าง Game of Thrones
เฮ้ยเราเคย reaction teaser เข้าไปแล้ว
ใช่แล้ว
They are coming.
แล้วกูสงสัยทำไมเขาชื่อนี้ที่สุดแล้ว
เอ้ยแต่ mood trailer นี่แม่งดีเลย
Who are they? That's the question, right? Oh, hello, darling.
When your consciousness ends in one world, it could continue to exist in many other worlds.
เครื่องมื อ
อันนี้ซีรีส์เหรอ
ซีรีส์
โห big production ที่ผ่านนะ
What do you think is happening?
นะ สวยยัง ดูดิ
คือถ้าบอกเป็นเจ้าเดียว กับ Game of Thrones ไอ้เฮียนั่นก็โคตร
I think we're at war.
CG นะ Game of Thrones อ่ะ
โหแล้ว ทำมานานแล้วด้วยนะอันนั้นกี่ปีนะ Game of Thrones นี่10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีอ่ะ
เนาะ เนี่ย เกี่ยวข้องอย่างใด
นิยายจีนเห รอ
How will you be remembered?
ใช่
แปลว่าอะไรมันเล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาว
I'm someone who fought back.
เหมือนวันสิ้นโลกอะไรสักอย่างพี่
This bitter earth.
อืม
สงครามล้างโลก
ดาวซานถี่
21 มีนา
ครับผม
ที่ Netflix
หนังตึมมันนะ21เนี่ยแบ่งร่างไงวะเนี่ย
14 กับ 21 เนี่ยหนังทั้งหนังทั้งซีรีส์แม่งปล่อยแบบคอนเทนต์ใหม่ๆกันเพียบเลยนะ
นั่นน่ะดิ
คือจากตัวอย่างเนี่ย จริงๆเราเคย
ครับผม
reaction ตัว teaser ไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็อันนี้เป็น trailer
อืม trailer เต็มสุดท้าย
เหมือนจะเล่าเรื่องเยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรเยอะขึ้นนะ
อ่าใช่ใช่
เหมือนแค่โชว์ production ที่มันใหญ่ขึ้นเซตใหญ่ขึ้น
อืมอืม
CG แม่งอลังการมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องมันเล่าอะไรเป็นหลักนะต้องหาข้อมูลมามันคือแบบนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกค่อยๆฆ่าตัวตายทีละคนเนี่ย
ดีงาม ดีงาม อืม ใช่ไหม
ใช่
เหมือนมันมี เรื่องของ
แล้วก็เริ่ม
ต่างดาวด้วยหรือเปล่าหรือว่าสัญญาณอะไรมาจากนอกโลกเงี้ยพี่
เอ้ยจริงๆช่วงนี้กระแสมนุษย์ต่างดาวในไทยเราเยอะนะ
ครับผม
คนถ่ายเห็นจากนู่นจากนี่ไทย
อืมเชื่อไหมพี่เชื่อไหม
ไม่
ไม่เชื่อใช่ไหม หมายถึงว่าไม่เชื่อว่ามีจริงหรือไม่เชื่อว่า คนที่เห็น
คือมีมนุษย์ต่างดาวจริงไม่จริงเนี่ยเราพูดไม่ได้เว้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราเป็นมนุษย์ต่างดาว
อืมอืม อืม
เรามีวิทยาการที่ดีกว่าฉลาดกว่ามีอำนาจเยอะกว่า
ครับ อืม
ถึงขั้นจะมาฆ่าล้างโลกนะกูมาโลกเนี่ยกูจะหลบหลบซ่อนๆทำเหี้ยอะไร
เออเปิดเผยนะอืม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 
เอาถูกไหม กูจะซ่อนๆกลัวคนเห็นทำเหี้ยอะไร
ก็เดี๋ยวมันฆ่าเราไงเหมือนถ้าเราไปอยู่ในเผ่าลิงแบบว่า
ฮะ
เผ่าใหญ่เงี้ยเราแอบแอบ
มึงก็ยิงเลย
เอ้าจริงเหรอกระสุนน้อยเงี้ยทำไงมาคนเดียวอะ
เฮ้ยมันมาอย่างนี้อาวุธต้องครบมืออยู่แล้ว
มาเป็นกองทัพฮะอืมอืมอืมเปิดเผยตัวเอง
บินมา
อืม
ตั้งกี่ร้อยล้านปีแสงบินมาได้ทำไมต้องมาหลบหลบซ่อนๆกับมนุษย์โง่ๆพวกนี้ด้วย
อืม อืมอืม
นครสวรรค์เฮียทำนาอยู่หลบมาทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อมาเลย
อ่ะถูกไหม
เขาอะไรนะเขาอะไรนะ
ไม่ได้ไปโผล่
เขากะลา
ไม่ได้ไปโผล่ไม่ได้ไปโผล่ที่
เขากะลา
อืม
กลางกองทัพนะเว้ยเราเชื่ออย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลมากมายนะจริงๆเราเมื่อก่อนเราชอบอ่านต่วยตูนนะหลายอย่างในโลกนี้เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะทำสร้างขึ้นมาเป็นไปไม่ได้ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้เลยมีคำตอบได้อย่างเดียวมนุษย์ต่างดาวทำอ่ะนครวัดอ่ะตรงสระว่ายน้ำตรงที่เขาดังๆอ่ะ
อ๋ออืม อืม เออเออ อ่า ครับ อืม
เขาบอกด้วยเอาแค่วิทยาการปัจจุบันนะเว้ย
อืม
การจะขุดบ่อที่มันคมกริบเส้นตรงอย่างนั้นยังแทบเป็นไปไม่ได้เว้ยเมื่อพันปีที่แล้วแม่งมึงทำได้ไงวะพีระมิดเงี้ย
อืม ฮะ
ทุกวันนี้จะทำมันเคยมีนักคนญี่ปุ่นอ่ะจะทดลองว่าจะทำแบบพีระมิดด้วยมือด้วยวิทยาการสมัย
ทดลองทำมือ
บอกเป็นไปไม่ได้มัน
ทำยังไงฮะ
แค่ใช้รถเครนมาทำบอกยังยากเลยเฮีย
อืมอืมอืม
บอก ว่าฟันธงมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งหลายสิ่งเลยนะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าตามหลักพุทธศาสนานี้เราเห็นเราเฮี้ยๆอย่างนี้เราเป็นคนศึกษา
อืม เฮียด้วย
ศึกษา
อ่า
พระพุทธเจ้าแบ่งคนออกเป็น3-4ประเภทประเภทแรกคือเราจำชื่อไม่ได้ภาษานะก็คือคนปกติของพวกเรานะประเภทที่2คน
ครับพี่ อืม อ่า
เป็นมนุษย์อีกแบบหนึ่งซึ่งจะมีอายุ100 ปีเป๊ะๆแล้วจะสิ้นอายุไข
เอาจริงเหรอ
จริงๆอันนี้คนก็ตีความเอ้ยหรือมันคือมนุษย์ต่างดาววะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าแม่งรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
อ่าอ่าอ่า
เขาแบ่งคนเป็น4ประเภทนะเว้ย
อ่าอ่า
อย่างเราเป็นพวกมนุษย์ชมพูทวีปคือคนปกติแล้วมันมีเขาเรียกเราจำเรียกไม่ได้จำชื่อไม่ได้แต่เคยอ่านเจอ
อ่าอ่า
CGD เรื่องนี้
อ่ะ ดูไหมพี่ดูไหมดูง่าย มีกี่ตอนไม่รู้พี่ต้องน่าจะ
ก็ อยากดูนะ
ไม่แน่ใจพี่ประกาศ
8ไหม
ก็อยากดูนะแต่คิวยาวมากซีรีส์ใน Netflix ของเราเนี่ย
ครับ <laughs> เหมือนจีนพี่จีนเขาเคยทำมาแล้วด้วยเป็นซีรีส์มาแล้วด้วย
ซีรีส์จีนเลยเหรอ
ใช่ใช่ประมาณ30กว่าตอน
แล้ว ทำถึงโอ้ยเฮียแต่จีนเวลามันทำซีรีส์มันทำตายนะเราเคยติดอันนึงมี100
ใช่
กว่าตอนเฮีย
<laughs> ปวดหัว
เฮียตอนนั้นที่กูติดอะไรไอ้จักรดาราเลย
อ๋อดาราจักรอะไรนะ
โอ้โหตอนนั้นนะโอ้โห
นาราจักรนาราใจ
มี80 กว่าตอนฮะต้องตอนนั้นอะ
เจ้าหลู่ซือ
เนี่ยกูติดเจ้าสู่ซืออยู่ตอนนั้น
ดารารักลำนำ
เออแล้ว
อะไรสักอย่าง
ประเด็นคือ ใบอะไรไปนี่รู้หมด
แล้วเรื่องนั้นนะ
ใบอะไรไปนี่รู้หมด
ไม่ได้ตอนแรกชอบนางเอก
โอ้โหนี่มันไม่ธรรมดาจริง
ตอนแรกชอบนางเอกตอนหลังไปชอบพระเอก
ๆครับผม
แล้วตอนหลังไปชอบฮ่องเต้ เอ้าไอ้เหี้ยชอบเมียฮ่องเต้อีกชอบ
พี่หลายใจนะเนี่ยพี่หลายใจนะ
พ่อนางเอกอีก
<laughs> ชอบไปเรื่อยอ๋อ
<laughs> มันน่ารักมันน่ารักอ่ะ
ครับผม
21 มีนาเจอกันที่
อืม
Netflix
ใช่แล้วบ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมัน
<laughs>
300 กว่าบาทอ่ะสนับสนุนกันไป
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงก็มี
ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ว
นี่ก็มี
ปิดไปแล้วค่ะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ดอมแตก
น้อมแตกว่ะ
ดอมแตก
ตีแตกเหรอะ
ระเบิดบ้าน
ระเบิดบ้านไป
ช่วงนี้นอนออฟฟิศบ่อยแก
อ๋อเพราะว่าเลิกกับแฟนไง